สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ Kanyarat Kongporod นะคะ หรือจะเรียกว่าน้องแมตตี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยบรรยายองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ และองค์พระปฐมเจดีย์ก็เป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองกับชาวนครปฐมมาช้านานนะคะ เห็นอย่างนี้นะคะ เป็นเจดีย์รุ่นที่สามค่ะเป็นทรงระฆังคว่ำนะคะ หลายคนสงสัยว่ามีรุ่นที่สามและรุ่นที่สองกับรุ่นที่หนึ่งหายไปไหนล่ะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ใช่ค่ะอยู่ข้างในนะคะ เป็นการสร้างที่ครอบไว้รุ่นหนึ่งรุ่นสองและรุ่นสามนั่นเองนะคะ รุ่นหนึ่งเป็นแบบไหนรู้ไหมคะ อ่ารุ่นหนึ่งเป็นทรงสันติค่ะ ทรงสันติจะมีลักษณะเป็นบาทคว่ำค่ะ บาทคว่ำถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง เราเอาน้ำนาวมาลูกนึงแล้วก็ผ่าซีกปุ๊บอ่าแล้วก็เอาครึ่งซีกนั่นแหละค่ะคว่ำลงเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะค่ะ ในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ มหากษัตริย์แห่งอินเดียค่ะ พระองค์เนี่ยก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะคะ ค่ะก็ได้ ได้ส่งสมณทูตค่ะ คือพระโสณเถระและพระอุตตรเถระนะคะ ก็ได้เดินทางมายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ เพื่อมาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้สร้างเจดีย์รุ่นแรกไว้ค่ะ การเวลาผลผ่านนะคะ นานไปค่ะ เจดีย์ที่เคยใหม่ก็เริ่มทรุดโทรมใช่ไหมคะ พอทรุดโทรมเนี่ยก็ได้มีชาวบ้านนะคะ คือเป็นบุคคลที่มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ได้สร้างเป็นปรางค่ะ เป็นปรางก็คือรุ่นที่สองนะคะ เป็นปรางสีขาวค่ะอ่ะแล้วล้นเกล้ารัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์เนี่ยก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ โดยการก่ออิฐถือปูนสร้างนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเป็นรูปเป็นร่างนะคะ พระองค์ก็เสด็จสวรรคตก่อนนะคะ ต่อมาค่ะรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าของเรานะคะ ก็ได้ทรงปฏิสังขรณ์บูรณะปฏิสังขรณ์ให้เสร็จเป็นรูปเป็นร่างแบบปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ใช้เวลาเนี่ยไม่ใช่แป๊บเดียวนะคะ ตั้ง สิบเจ็ด ปีนะคะ ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยโอ้ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะค่ะ และมาพูดถึงวิหารทางทิศเหนือบ้างดีกว่า วิหารทางทิศเหนือคือพระร่วงโรจนาฤทธิ์นะคะประดิษฐานร่วงโรจนาฤทธิ์นะคะ หลายคนยังไม่รู้ว่าพระร่วงนี่มีที่มาอย่างไรนะคะ คือว่ารัชกาลที่หกนะคะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ได้เสด็จไปหัวเมืองเหนือที่เมืองศรีสัชนาลัยนะคะ หรือสุโขทัยปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ไปพบกับพระพุทธรูปค่ะ ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงามนะคะค่ะ
น้อง อัดเทปเหรอ
ค่ะ ก็เป็นมีพบแค่เป็นบางส่วนนะคะ คือชำรุดค่ะพุทธเศียรอ่าพระหัตถ์ก็คือมือ แล้วก็พระบาทก็คือเท้านะคะ พระองค์ก็ต้องพระทัยค่ะเลยได้อัญเชิญนะคะ ไปหล่อหลอมที่วัดโพนะคะ วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามที่กรุงเทพของเรานะคะหล่อครั้งแรกค่ะ เสร็จแล้วยังไม่เป็นที่ประทับใจค่ะอ่ะหล่อครั้งที่สองค่ะหล่อครั้งที่สองเนี่ยช่างก็ได้ทำให้พระร่วงโรจนาฤทธิ์เนี่ยมีพุงค่ะ ลองไปสังเกตนะคะพระร่วงมีพุงน้อยๆนะคะ คือล้นเกล้ารัชกาลที่หกของเราค่ะต้องการจะสื่อให้เห็นว่าในสมัยของพระองค์เนี่ยนะคะ ประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีอู่ข้าวอู่น้ำค่ะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแม้แต่พระท่านยังมีพุงเลยนะคะค่ะ และพระและก็ได้อัญเชิญนะคะพอรอเสร็จก็อัญเชิญพระร่วงมาประดิษฐานอย่างองค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะค่ะ มาประดิษฐานที่องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้เมื่อวันที่สองพฤศจิกายนค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระร่วงเนี่ยมียืนมาในที่นี้ค่ะคือประดิษฐานมา เสิบเก้า ปีนะคะ ปีหน้าก็ หกร้อย ปีพอดีนะคะค่ะ และก็ประทานชื่อนะคะรถเป็นรัชกาลที่ หกนะคะท่านว่าพระร่วงโรจนารุศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิรวุฒิราชปูชนียบพิตรค่ะ ชื่อก็ยาวแล้วนะคะ
เก่งมากเลย
ค่ะ แล้วก็พระร่วงนะคะเป็นปางห้ามพยาธินะคะเป็นห้ามพยาธิพยาธิไม่ได้หมายถึงพยาธิกระดึบกระดึบอ่าแต่หมายถึงว่าพยาธิที่แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะคะพระร่วงเนี่ยจะเป็นที่สักการะของชาวนครปฐมนะคะ ถ้าจะขอพรขอพรได้แต่ถ้าจะบนบานศาลกล่าวนะคะ แนะนำให้บนบานศาลกล่าวอ่าบอกว่าจะมาแก้บนด้วยไข่ต้มไข่ต้มเนี่ยจะเห็นบางคนชุบเป็นสีชมพูนะคะ มาแก้บนบางคนนะคะ ก็จะแก้บนด้วยปลาร้าค่ะปลาร้าเนี่ยพระร่วงจะโปรดปลาร้าสับนะคะซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้นะคะเลยเพิ่มไปนะคะค่ะ และด้านข้างพระร่วงนะคะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางประสูตินะคะทำท่าแบบนี้นะคะค่ะเบบีพุทธาค่ะชาวชาวนครปฐมนะคะ ก็จะนับถือกันนะคะ จะมาขอลูกค่ะคือขอบุตรกันนะคะ บางคนเนี่ยแต่งงานมาอยู่กันมาห้าหกปีแล้วไม่มีลูกสักทีนะคะอ่ะกุ้มใจทำไงดีมาขอพรนะคะ ขออยากได้ผู้ชายขอผู้ชายอยากได้ครอบอยากได้ผู้หญิงขอผู้หญิงนะคะ อยากได้กี่คนก็ขอไปเลยค่ะรับรองได้ลูกนะคะค่ะแล้วก็
ขอสามีได้ไหมอ่ะ
ส่วนด้านหลังค่ะพอเดินไปอีกนะคะ
ตกลงต้องขอเพิ่มอ่ะ
ก็จะเห็นเป็น
เฮ้ยขอเก
พระพุทธรูปปางสายปาง
เก
อันนั้นแผลอยู่
เลไลค่ะปางป่าเลไลนะคะ จะเป็นของวันพุธค่ะอ่า
เกกับโต๊ะ
เอาผู้ชายองค์หนึ่งอะเนาะ
ใครเกิดวันพุธบ้างคะ
น้อง
คะ
ต้องพูดสิเรื่องไอ้นั่นน่ะเรื่องที่อะไรอ่ะ เขาตั้งธูปอ่ะธูปมันจะล้มอ่ะบอกพี่ๆเขา
ตั้งคู่
เออรู้เปล่าธูปมันจะ
ยังไม่รู้
ไม่รู้อันนี้
ธูป
ใหญ่อ่า
ไม่รู้
ธูปใหญ่อ่ะมันล้มก่อนล้มมีปาฏิหาริย์ยังไงรู้เปล่า
อ่าฮะ
อันนี้ไม่รู้ค่ะ
อ่าเล่าเร็วเล่า
ไม่รู้อ่า
สอน
เล่าเล่าเล่า
สอนน้อง
อ่าความรู้
อ่าฮะ
เป็นลุงสอน
ใหม่
นี่
น้อง
อ่าฮะ
ก่อนก่อนที่จะธูปจะล้มอ่ะมีปาฏิหาริย์คือท้องฟ้ามืดครึ้ม
อ่า
แล้วก็มี คือแสดงออกว่าธูปจะล้มอ่ะ
อ่า
ทำให้คนเตรียมตัววิ่งหนี
อ๋อสื่อบอก
โอ้
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าลูกน้องผมอยู่หน้าองค์พระ
มีการสื่อบอก ทูบที่ไหน ทูบตรงไหนทูบตรงไหน
ปีไหนอะปีไหน
ปีไหนจำไม่ได้ธูปสร้างธูปใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
ทูบตรงไหน
ปีปัจจุบันปีสมัยใหม่อะ
ล้มมาคนตายคนหนึ่ง เมื่อประมาณนักเกือบสิบปีอ่ะ
ล้มองค์พระเหรอ
จำได้ไหมยุ้ย
ที่
หน้า
นี่แหละ
องค์พระเนี่ยเหรอคะ
องค์พระเหรอ
ใช่หน้าองค์พระเลย
หน้าองค์พระเหรอ
ตอนนั้นอ่ะ
มีมีข่าวมีข่าวเลย
ก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ
ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
เหรอ
เออมีข่าวลือ
เออใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะตอนนั้นแข่งกันนะอะไรก็ใหญ่ที่สุดในโลก
อือฮะ
เออเออเออ
อ๋อ
แล้วเขาสร้าง
จำได้ละ
อ่าฮะ
เออท้องฟ้ามืดคือ มืดเลย
เหมือนเป็นปรากฏการณ์ว่าจะเกิด
เออ
อ่าเหมือนจะเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นอ่าใช่
อาเพศ อันนี้เรื่องจริง
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีธูปใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
ไม่ทำอ่ะ
ไม่เอา
สร้างแล้วมันล้มมาฝนมันตกไปมันล้ม
มาล้มแล้วเลยไม่ทำ
ค่ะต่อนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะพอเดินไปพุทธรูปปางป่าเลไลเป็นเป็นพระพุทธรูปปางคนที่เกิดวันพุธนะคะ ใครเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ตั้งแต่ หกช่วงตะวันตกดินนะคะหกโมงเย็นจนถึงรุ่งเช้าพฤหัสเนี่ยก็ไปสักการะได้นะคะ พอเดินที่หน้าตรงพระร่วงนะคะพอเดินเนี่ยเราแนะนำนะคะ ให้เดิน แล้วก็ทางซ้ายมือนะคะ ก็คือวนขวานะคะ ทักษิณาวัตรคือให้วัตถุนะคะอยู่ทางด้านขวามือของเรา นั่นก็คือทักษิณาวัตรนะคะ พอเดินมาปุ๊บเราจะเจอวิหารทางด้านทิศตะวันออกค่ะ ทางด้านทิศตะวันออกจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางตรัสรู้ค่ะ ปางตรัสรู้เนี่ยนะคะ จะเป็นชื่อปางว่าปางนิรันตรายค่ะ ถ้าใครก่อนจะกลับก็ไปขอพรให้เดินทางปลอดภัยหรือว่าถ้ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยติดขัดทำอะไรก็ไม่ราบรื่นก็ขอพรให้ราบรื่นนะคะปราศจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ เดินมาอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอวิหารทางทิศตะวันตกอีกจุดหนึ่งนี้นะคะทิศตะวันเอ้ยทิศใต้ค่ะขอโทษค่ะทิศใต้ค่ะจะอยู่ตรงข้ามกับทิศเหนือนะคะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวนั่นก็คือพระพุทธศิลาขาวนะคะพระศิลาขาวของเราเนี่ยค่ะทำมือแบบนี้ค่ะค่ะ ก็คือนิ้วนิ้วโป้งนะคะนิ้วชี้จะหล่นเข้าหากันคือพระอังคตและพระจัตถีจะจะหล่นเป็นวงกลมนะคะ บางคนเรียกว่าปางโอเคแต่ความจริงแล้วเป็นปางปฐมเทศนานะคะค่ะ พระศิลาขาวนะคะ มีชื่อเต็มยาวไม่แพ้พระร่วงค่ะ ชื่อว่าพระพุทธนรเชษฐ์เสวตอัศมไมนีมิตศรีทวาราวดีปูชนียบพิตรนะคะ ก็ไปสักการะกันได้ค่ะตรงนี้เลยค่ะอ่าค่ะ แล้วพอเดินวนมานะคะ ก็จะเป็นวิหารทางทิศตะวันตกค่ะ
นี่อ่ะ
จะประดิษฐานพระนอนนะคะ พระนอนนะคะ ก็จะเป็นพระไสยาสน์นะคะ ความยาว สิบเจ็ด เมตรนะคะ ถือว่ายาวมากนะคะ ก็เข้าไปสักการะกันได้นะคะ และองค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีงานประจำปีค่ะ เป็น ในช่วงวันที่วันขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สิบสอง ถึงวันแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ เป็นเวลา เก้า วันก็คือนะคะ ซึ่งก็เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นช่วงลอยกระทงนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าความรู้ที่หนูได้ให้ไปนะคะ อาจจะไม่มากไม่อาจจะไม่มากก็ยังนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ